สวัสดีครับ วันนี้กูก็ได้มา เล่นเออ พอยแบงก์กากๆนะครับ ฆ่ามันฆ่ามัน
ช่วยด้วย
ตายตายไปแล้วหนึ่งอ่า กูก็หลับไปด้วย ฮ่า
เต็มที่เต็มเต็มที่นะ
แหลก ขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ย ปืนปั๊มปั๊มไม่ได้
เก็บปืนจะเข้ามา
เอื้อ ตายแล้วว่ะ
เป็นยังไงบ้างถ่ายรายการ ถ่ายรายการเกิด
ไอ้เนี่ยป่ามาหนาแม่ กูต้องเข้าฐาน
เฮ้ย
ระเบิดมีไหม
เฮ้ย
แลกปืนกัน
มามามา มา
แลกปืนกันเถอะ
ฟาร์มัสปั๊มปั๊ม
กระป๋อม
ฟาร์มัสปั๊มปั๊ม จี สอง
ไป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 
ไป
เอื้อตาย
มันแลกเลยเนาะ
เก็บเอาความมา เสียสละชีพเพื่อชาติ
มึงเอาปืนมึงมาเล่นก่อนมา
ตายเออเออข้าตายแล้ว
ตายพ่อ ฟาร์มัสปั๊มปั๊มเออมึงรีบขึ้นไปเก็บเลยไอ้สัตว์เร็ว
เร็วๆกูยังไม่เกิดเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นไปข้างบนเร็วๆ
กูวิ่งแล้วสัตว์
ผมก็มาอยู่กับคุณแม็กกากางครับ
ได้ทันที
แม็กปั๊มปั๊ม
แป้ง
แปลงพองสิ เออจัดสอง
อายุ เอ็มมา ว้าวหัวแตก
เอื้อหัวแตก
เฮ้ยเสียงปืนอะไรวะแปลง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 เสียงปืนอะไร
เราก็ เปลี่ยนปืนเล่นมาก เปลี่ยนปืนเล่น
เสียงปืนตู้แตกเหรอ
พกกากาก
เฮ้ยมีคนเอาซองซองกาลีน่า ซองกาลีน่าโอ้เขาอยากได้
ไปแล้วหนึ่ง อยาก
เห็นไหมได้ยินไหม
อยากได้มึงก็เติมสองร้อยสิไอ้สัส ตูม เฮ้ยมึงเล่นปืนอะไรอยู่วะ เดี๋ยวเราปืนปืน
พี่ครับผมขอปืนหน่อยครับ
มึงจะไล่ตุ้ยปืนเขาบูย เกือบตายนะมึงอ่ะไอ้แม็ก แม็กนี่เขาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้คิดมาเลย
กูได้คิด
เฮ้ยกูเอาคลิปมาเล่นหน่อย
เร็วๆเขาอยู่ในฐาน
เดี๋ยวแล้วกูอยู่นี่
รีบมานะ เอาไป เขาอยากได้ เอ็ม สิบเจ็ด อยู่เลย
เอาคีดหายโอ้ได้แล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่น
ไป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 เลย เราคุยกันแบบนี้ บอลไม่เกี่ยวกัน
ไอ้แม็กไปเลยแม็กเออแม็กคิดล่างแม็กคิดล่าง
ก็ตกใจ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ว้าวอีหลีว่ะ